การกลับมาอีกครั้งในรอบ 17 ปีของพี่เอสคมกฤชไม่ทำให้พวกเราผิดหวัง sansernนักข่าวมือถือ สิ่งที่หนังเรื่องอนงค์ทำได้สำเร็จคือการให้ความสุขแก่คนดู ไม่ว่าจะเป็นความธรรมชาติที่มาจากตัวนักแสดง และการกำกับ แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไม่ใช่หนังที่ดีที่สุด แต่เมื่อดูแล้วทำให้พวกเราอบอุ่นที่สุด ข้อเสียของหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการขาดความต่อเนื่อง หรือเทคนิคพิเศษยิบย่อยต่างๆ มันก็ไม่มีผลกับความรักของเราที่มีต่อหนังเรื่องนี้ลดน้อยลง คนที่โตมากับเรื่องแฟนฉันเพื่อนสนิท สายลับจับบ้านเล็ก ไม่มีผิดหวังแน่นอนกับอนงค์เซอร์ไพรส์มาก เรียกว่าเป็นหนังผีโรแมนติกคอมเมดี้ที่น่ารักที่สุดในโลก เป็นเรื่องราวของความรักของคนกับผี ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม บทตลกนะจังหวะเป๊ะมาก ฮากันทั้งโรง เคมีของโบกับจีคือดีมาก ยิ่งซีนของไทม์ไทยและมอนสเตอร์ฝน ที่ขโมยซีนหนังทุกครั้งที่ปรากฏตัว พาพ่อแม่เด็กเล็กแดงไปดูได้หมดเพราะมุกตลกเนี่ยโคตร clean คือบางมุกแบบขำสิ้นสติไปเลยว่าคิดได้ยังไงวะ ถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้นะ ผมเชื่อเลยว่าคุณจะรักทีมงานนักแสดงทุกคน ยิ่งคุณโบเป็นผี innocent ที่น่ารักที่สุดในตอนนี้จริงๆ ยังไงก็ใจดีกับอนงค์หน่อยนะครับ sansernนักข่าวมือถือ